ดูสิคะเนี่ย ขายดูจ้ะ นี่ ใบเตยหอมนะคะ
ต้นเล็กอ่ะร้อยห้าสิบกระถางใหญ่อ่ะห้าร้อย
สวยมาก อ่า
น้ำมันคงด้วยอย่างเงี้ย
ดูที่นะป้าซื้ออันนี้เขาเรียกว่าหวานเล็กกัน สวยงามมากจ้ะ สวยงามไหมคะสวย อ่า ดูสิคะ ดูต้นไม้เข้ามาแล้วตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ สวยมากเลย เข้ามาสายตาเลยกันเนี่ย สวยจริงๆเลยค่ะ สวยไหมคะ สวยมาก สวยจริงๆเลยค่ะไม่สวย ถ่ายให้ดูจ้ะ ถ่ายให้มันชอบต้นไม้อย่างนี้ดูดอกไม้สิ สวยไหมคะโอ้โห ไม่อยากละเลยอยากให้พี่น้องชม ไม่อยากจะละ ดูดอกไม้สวยงามมากเลย ดอกไม้มันมาซื้อต้นไม้ ซื้อต้นไม้ปลูกที่บ้านอาจารย์เนี่ยมันชอบต้นไม้อย่างนี้ดูดอกไม้สิ สวยไหมคะโอ้โห ไม่อยากละเลยอยากให้พี่น้องชม ไม่อยากจะละ สวยจริงๆเลยค่ะดูสิ อันนี้ก็ สวยนะคะเนี่ย ไข่ของดูสิ ต้นบอนสี ต้นบอนสีก็สวย นะคะสวยมาก ต้นฤาษี เนี่ยป้าซื้อต้นฤาษีด้วยปลูกที่สวย ถ่ายให้ดูจ้ะ ถ่ายให้มีสีจริงเพราะว่าต้นกุหลาบบ้านป้ามันมันตายหมดแล้วว่าจะมาซื้อต้นกุหลาบ หน้าหน้าหน้าแฟดนะคะ เพราะเราเลย สวยจ้า น้องมาดูนะจ๊ะต้นดี สวยค่ะเนี่ยสวยใกล้ยิ่งสวยนะคะ เห็นยิ่งก่อนนะจ๊ะสามนาทีแล้วเนี่ย ไม่อยาก ละเลย มีทุกอย่างเลยสวย สวยงามมากเลยค่ะเนี่ยป้ามาซื้อต้นไม้ให้ปลูก พระรามสองจ้ะเนี่ย ดูนะคะ ดูรอบๆเลยค่ะบ้านเขาบอกว่า เจอแดดก็ได้ ป้าก็เลยจะปลูกต้นกุหลาบ ดูกุหลาบจ้ะคะเนี่ย ดูดอกไม้สวยงามมากเลย ดอกไม้มันมาซื้อต้นไม้ ซื้อต้นไม้ปลูกที่บ้านอาจารย์เนี่ยตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะเนี่ย เนี่ยป้าจะเอาต้นอันนี้ไปด้วยค่ะเล็กต้นอะไร เลย สวยจ้า น้องมาดูนะจ๊ะต้นดี สวยค่ะเนี่ยสวย มีทุกอย่างเลยสวย สวยงามมากเลยค่ะ
ต้นเล็กอ่ะร้อยห้าสิบกระถางใหญ่อ่ะห้าร้อย
อ่า
น้ำมันผมใหญ่ไหม
ดูที่นะป้าซื้ออันนี้ก็เรียกว่า เล็กกา
ครับอะไรพี่
อ๋อพี่น้องจ๋าเนี่ยมาไป มาซื้อต้นไม้ค่ะ
ต้นเล็กอ่ะร้อยห้าสิบกระถางใหญ่อ่ะห้าร้อย
อ่า
น้ำมันผมใหญ่ไหม
ดูที่นะป้าซื้ออันนี้ก็เรียกว่าเล็กกาชอบต้นไม้อย่างนี้ดูดอกไม้สิ สวยไหมคะโอ้โห ไม่อยากละเลยอยากให้พี่น้องชม ไม่อยากจะละสวยงามมาให้พี่น้องชมนะคะเนี่ยมาซื้อ อยู่ที่ พระรามสองนะคะเนี่ยมาซื้อ ลิ้นทอง ป้าซื้อสาลิกาลิ้นทองไปปลูกจ้ะ ดูสิ ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะลิ้นทอง ป้าซื้อสาลิกาลิ้นทองไปปลูกจ้ะ ดูสิ ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะต้นฤาษี เนี่ยป้าซื้อต้นฤาษีด้วยปลูกที่สวย ถ่ายให้ดูจ้ะ ถ่ายให้ดูสิ ต้นบอนสี ต้นบอนสีก็สวย นะคะสวยมาก เลย สวยจ้า น้องมาดูนะจ๊ะต้นดี สวยค่ะเนี่ยสวย สวยงามมากจ้ะ สวยงามไหมคะสวย อ่า สวยงามมาให้พี่น้องชมนะคะเนี่ยมาซื้อ อยู่ที่ พระรามสองนะคะเนี่ยมาซื้อ พี่น้องจ๋า
ขาป่ะตัวเนี้ยเขียวอ่ะ
สวยจริงๆค่ะนี่ดูดิ ไอ้บ้านเลยก็บอกว่า เจอแดดก็ได้ ป้าก็เลยจะปลูกต้นกุหลาบ ดูกุหลาบจ้ะคะเนี่ย มีทุกอย่างเลยสวย สวยงามมากเลยค่ะดู สวยสวยงาม
ฮะ
เนี่ยค่ะสวยสวย
อ่าเบญจมาศเงินครับหรือเรียกมังกรเงินก็ได้
สวยมากเลยเนี่ยป้ามาซื้อต้นไม้ให้ปลูก พระรามสองจ้ะเนี่ย ดูนะคะ ดูรอบๆเลยค่ะใกล้ยิ่งสวยนะคะ เห็นยิ่งก่อนนะจ๊ะผ่านไปทีแล้วเนี่ย ไม่อยาก ละเลย ต้นฤาษี เนี่ยป้าซื้อต้นฤาษีด้วยปลูกที่สวยงาม ความสวยงามมาให้ดูค่ะ นี่ก็เรียกว่าต้น อะไรนะเนี่ยสวยมากสายตาเลยกันเนี่ย สวยจริงๆเลยค่ะ สวยไหมคะ สวยมาก สวยจริงๆเลยค่ะเป็นชอบต้นไม้อย่างนี้ดูดอกไม้สิ สวยไหมคะโอ้โห ไม่อยากละเลยอยากให้พี่น้องชม ไม่อยากจะละ
ต้นเล็กอ่ะร้อยห้าสิบกระถางใหญ่อ่ะห้าร้อย
สวยมาก อ่า
น้ำมันคนด้วยอย่างเงี้ย
ดูที่นะป้าซื้ออันนี้ก็เรียกว่าบรรยากาศสวยงาม ความสวยงามมาให้ดูค่ะ นี่ก็เรียกว่าต้น อะไรนะเนี่ยสวยมากเลยมีทุกอย่างเลยสวย สวยงามมากเลยค่ะ
ครับอะไรพี่
อ๋อพี่น้องจ๋าเนี่ยมา
อะไรเรียกของ
ไป มาซื้อต้นไม้ค่ะลิ้นทอง ป้าซื้อสาลิกาลิ้นทองไปปลูกจ้ะ ดูสิ ธรรมชาติสวยงามมากเลยค่ะดู สวยสวยงาม
ฮะ
เนี่ยค่ะสวยสวย
อ่าเบญจมาศเงินครับหรือเรียกมังกรเงินก็ได้
สวยมากเลยบ้านเลยก็บอกว่า เจอแดดก็ได้ ป้าก็เลยจะปลูกต้นกุหลาบ ดูกุหลาบสิคะเนี่ย อ่ะ ดูสิคะเนี่ย ขายดูจ้ะ อืม ใบเตยหอมนะคะสายตาเลยกันเนี่ย สวยจริงๆเลยค่ะ สวยไหมคะ สวยมาก สวยจริงๆเลยค่ะพี่ ดูดอกไม้สวยงามมากเลย ดอกไม้มันมาซื้อต้นไม้ ซื้อต้นไม้ปลูกที่บ้านอาจารย์เนี่ยมันชอบต้นไม้อย่างนี้ดูดอกไม้สิ สวยไหมคะโอ้โห ไม่อยากละเลยอยากให้พี่น้องชม ไม่อยากจะละ สวยงามมากจ้ะ สวยงามไหมคะสวย ค่ะ
ต้นเล็กอ่ะร้อยห้าสิบกระถางใหญ่อ่ะห้าร้อย
สวยมาก อ่า
น้ำมันคนด้วยอย่างเงี้ย
ดูที่นะป้าซื้ออันนี้ก็เรียกว่าบรรยากาศเลย สวยจ้า น้องมาดูนะจ๊ะต้นดี สวยค่ะเนี่ยสวยบ้านเลยก็บอกว่า เจอแดดก็ได้ ป้าก็เลยจะปลูกต้นกุหลาบ ดูกุหลาบสิคะเนี่ย ดู สวยสวยงาม
ฮะ
เนี่ยค่ะสวยสวย
อ่าเบญจมาศเงินครับหรือเรียกมังกรเงินก็ได้
สวยมากเลยดู สวยสวยงาม
ฮะ
เนี่ยค่ะสวยสวย
อ่าเบญจมาศเงินครับหรือเรียกมังกรเงินก็ได้
สวยมากเลยต้นฤาษี เนี่ยป้าซื้อต้นฤาษีด้วยปลูกที่สวย
แต่ก็จะมี
ถ่ายให้ดูจ้ะ ถ่ายให้เลย สวยจ้า น้องมาดูนะจ๊ะต้นดี สวยค่ะเนี่ยสวยสวยงามมาให้พี่น้องชมนะคะเนี่ยมาซื้อ อยู่ที่ พระรามสองนะคะเนี่ยมาซื้อ เจ็ดคะ ดูต้นไม้เข้ามาแล้วตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะ สวยมากเลย เข้ามาบ้านเลยเขาบอกว่า เจอแดดก็ได้ ป้าก็เลยจะปลูกต้นกุหลาบ ดูกุหลาบสิคะเนี่ย สวยจริงๆเลยค่ะดูสิ อันนี้ก็ สวยนะคะเนี่ย